เจ้าหน้าที่ตำรวจโคราชค่ะได้จับบัญชีม้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งย้ายฐานมาจากฝั่งเพื่อนบ้านนะคะเปิดเผยว่าเป็นคนไทยค่ะหลอกเงินคนไทยด้วยกันเองมานานนับสิบปีแล้วค่ะ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะที่ศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุทธินันท์คงแช่มดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาร่วมกันแถลงผลการจับกุมนางสาวปรัชนียาพรปังสันเทียฉายาลำยองหรือว่าบิวค่ะอายุ สามสิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่บ้านเลขที่ สองเก้าเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลพลกรัง อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะทำความผิดเป็นผู้รับซื้อบัญชีม้านะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมิจฉาชีพมีหัวหน้าเป็นชาวจีนขบวนการมิจฉาชีพ คอลเซ็นเตอร์ ที่หลอกลวงสร้างความเสียหายให้กับคนไทยเคยมีฐานอยู่ในเขตประเทศกัมพูชา หลอกคนไทยมานานนับสิบปีค่ะหลังจากเกิดปัญหาชายแดนจึงย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยและก่อเหตุหลอกเงินคนไทยต่อและจ้างวานซื้อบัญชีม้าเพื่อใช้ในการโอนเงินของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้ค่ะ ต่อมานะคะขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังจัดทำบันทึกจับกุมนางสาวปรัชนียาพรได้พยายามให้สินบนเจ้าพนักงานเพื่อแลกกับการปล่อยตัวในจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทเจ้าหน้าที่จึงแจ้งให้ชุดขยายผลของสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาทำการขยายผลค่ะจนสามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นคนไทยเพิ่มเติมได้อีกหกรายซึ่งก็เป็นหญิงหนึ่งรายและก็เป็นชายอีกห้ารายก็คือนางสาวเทพรัตน์วัย สี่สิบห้า ปีภูมิลำเนาที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนายธนาธานอายุ สิบเก้า ปีภูมิลำเนาอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา นายชานรงค์วัย ยี่สิบห้า ปีภูมิลำเนาที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะนายถากูลวัย ยี่สิบเก้า ปีภูมิลำเนากรุงเทพมหานครนายธนพัฒน์ภูมิลำเนาจังหวัดศรีสะเกษและก็นายบรรพบ วัย สามสิบหก ปีค่ะภูมิลำเนาในพื้นที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นคนขายบัญชีนะคะพร้อมกับพบว่าบุคคลในกระบวนการนี้มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหลังจากเข้าตรวจค้นพบยาเสพติดนะคะเป็นยาบ้าจำนวนกว่า สองร้อย เม็ดแล้วก็ยาไอซ์อีกจำนวน สอง ถุงเจ้าหน้าที่จึงได้จับกุมดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะโดยทางพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะจากการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาทราบว่ามีกลุ่มคนไทยซึ่งเป็นเครื่องมือของขบวนการมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปจ้างหรือไปซื้อบัญชีจากคนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหรือก็เรียกกันว่าบัญชีม้า ซื้อบัญชีละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท จากนั้นกลุ่มนี้ค่ะก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมเจ้าของบัญชีให้เจ้าของบัญชีไปกดเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ตามห้างสรรพสินค้าตามสถานที่สาธารณะต่างๆ หลังจากกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ได้มีการหลอกลวงจนมีผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีม้าดังกล่าว ตราบใดที่บัญชีม้าเหล่านี้ไม่โดนอายัด กลุ่มแก๊งพวกนี้ก็จะควบคุม ตัวของเจ้าของบัญชีเอาไว้ค่ะ โดยก็มีการเช่าห้องพักหรือโรงแรมต่างๆในเขตจังหวัดนครราชสีมา ควบคุมเจ้าของบัญชีเพื่อใช้งานจนกว่าบัญชีจะถูกอายัดนะคะ จึงจะปล่อยตัวไป ก่อนจะทำการจ้างเจ้าของบัญชีรายใหม่ต่อ ซึ่งจำนวนจำนวนเงินค่ะที่กดเงินสดจากบัญชีม้ารวมกันสูงถึงวันละ สี่แสน บาทถึง ห้าแสน บาททีเดียว มีประชาชนไม่ทราบว่าการขายบัญชีหรือการรับจ้างกดเงินให้คนอื่นเป็นความผิด จึงอยากจะแจ้งเตือนว่าการกระทำเช่นนี้เข้าข่ายเป็นขบวนการหนึ่งในแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ และผิดพระราชกำหนดป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั้งการขายบัญชีให้นะคะ แล้วก็การนำบัตรไปกดเงินให้แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำผิด เครือข่ายมิจฉาชีพที่จะทำการเช่นนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมได้ทั้งหมด เจ็ด คน โดยมีหญิงไทยเป็นหัวหน้าแก๊ง เมื่อเจ้าของบัญชีม้าไปกดเงินมา ให้หัวหน้าแก๊งก็จะมีการรวบรวมเงินเพื่อที่จะส่งให้กับทางบอสใหญ่นะคะ หรือว่าหัวหน้าใหญ่ที่เป็นชาวจีน ซึ่งก็จะวนเวียนอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบสวนขยายผลเพื่อติดตามจับกุม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ กลุ่มแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้นั้นมีฐานทำการอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ หลังจากที่มีสถานการณ์ชายแดนทางรัฐบาลได้มีการกดดันปราบปรามทุกรูปแบบ กลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็ได้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย เพื่อมาทำการ โทรศัพท์หลอกลวงคนไทยด้วยกันเองนะคะ โดยการแบ่งการทำหน้าที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายอยู่ทุกวันนี้ ทางพลตำรวจตรีไพโรจน์กล่าวต่อว่ากลุ่มแก๊งคนไทย ซึ่งมีหัวหน้าแก๊งเป็นหญิงชาวจังหวัดนครราชสีมาคนนี้นะคะ อยู่กับแก๊งมิจฉาชีพชาวจีนมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็กระทำการหลอกลวงแบบนี้อย่างต่อเนื่อง มีผู้ร่วมขบวนการที่เป็นคนไทยหลบหนีออกมาจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็มาสร้างกลุ่มแก๊งเพื่อที่จะหลอกลวงคนไทย มีพฤติการแบบนี้อยู่ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด จะมีการตระเวนเปลี่ยนสถานที่เพื่อที่จะไปหาซื้อบัญชีม้ามาเป็นบัญชีตามสถานที่ต่างๆของจังหวัดนะคะต่างๆ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเป็นเมืองที่มีห้างสรรพสินค้า มีผู้คนพลุกพล่านค่ะ ยากแก่การสังเกตนะคะ จึงอยากจะฝากพี่น้องประชาชน ขอให้ช่วยกันสังเกตพฤติกรรมนะคะ ซึ่งจะพาคนไปกดเงิน สองถึงสาม คน หรือว่ามีลักษณะเป็นคนคุมเชิงนะคะ อยู่บริเวณตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อที่จะให้เจ้าของบัญชีม้าเนี่ยไปกดเงินมาให้ แล้วก็จะรวบรวมเงินสดไปให้กับหัวหน้าแก๊งที่เป็นคนจีน ซึ่งจะวนเวียนอยู่ไม่ไกลจากกลุ่มแก๊งพวกนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งก็เป็นภาพของหัวหน้าแก๊งคนจีนที่อยู่บริเวณตู้ เอ ที เอ็ม ห้างเดอะมอลล์โคราชค่ะ ในขณะที่บุคคลที่ถือบัญชีม้าไปกดเงินให้นะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังจะเข้าไปทำการจับกลุ่ม หัวหน้าคนจีนรายดังกล่าวก็ไหวตัวทันและหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่ม หากใครพบตัวสามารถที่จะแจ้งได้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาค่ะ